โรงเรียนระยองปัญญานุกูล พัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ เพื่อความพร้อมของผู้เรียนสู่สังคม โรงเรียนกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สะท้อนถึงเรื่องทักษะการดำรงชีวิตของผู้เรียนเป็นหลัก มีการศึกษาข้อมูล และทำความเข้าใจกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียน ตั้งเป้าหมายให้ใช้บ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ใช้หลักสูตรสถานศึกษาสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ประกอบไปด้วย 6 ทักษะคือ ทักษะการเคลื่อนไหว ทักษะการสื่อสาร ทักษะการช่วยเหลือตนเองและสุขอนามัย ทักษะสังคมและการดำรงชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ การวัดประเมินผลจากแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ซึ่งผู้เรียนต้องมีแผนการจัดการศึกษาของตนเอง จากการร่วมมือกันของคุณครู ผู้ปกครอง และนักสหวิชาชีพที่จำเป็นต่อการพัฒนาผู้เรียนแต่ละบุคคล มีกิจกรรม9หน่อ9ก่อ แนวพ่อรอ9เป็นการปลูกกล้วยในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เรียนรู้ฝึกฝนทักษะอาชีพ ต่อยอดเป็นโครงการอาชีพ เพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมงานอาชีพในโรงเรียนและนอกโรงเรียน มุ่งหวังเพื่อให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข